ปัจจุบันนี้เขาให้เรียนรู้สิ่งนี้แล้ว เออลูกเราทำไมมัน เร็วจริงไวไฟจริง เรียนรู้เร็วจริง นะ รู้สิ่งต่างๆ ทันสมัยเทคโนโลยี มีคนรักต่างเพศยัง นักเรียนมีคนรักต่างเพศยัง อ่าบางคนบอกมีแล้ว หนูก็รักพ่อ ผมก็รักแม่ อ่าใช่ไหม พูดกันซื่อๆว่ามีแฟนหรือยังจ๊ะ นี่แหละหนูมีตั้งแต่สมัยไหนอนุบาลเหรอมีแฟนอนุบาล หนูหนูมีแฟนตั้งแต่อยู่ประถมแล้ว นะบางคนบอกว่า ผมมีแฟนสองคน หนูมีแฟนห้าคน เนี่ยตามตามภาษาเด็กๆนะตามภาษาเด็กๆเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้อนามัยเจริญพันธุ์ก็เริ่มจากการปฏิสนธิเลย คือการดูแล พูดง่ายๆการดูแล ที่ครูบอกตั้งแต่ต้นว่าเราเรียนศึกษาไปเพื่ออะไร เพื่อสุขปฏิบัติเพื่อตัวเองอนามัยเจริญพันธุ์ก็ต้องดูแลตั้งแต่ ตั้งท้อง จนคลอด พอคลอดแล้วพ่อแม่ก็ยังต้องเลี้ยงอีก จนโต โตเสร็จช่วยเหลือตัวเองได้จนแต่งงานไป บางคนแต่งงานไปก็ยัง พ่อแม่ยังดูแลอยู่ก็มี ใช่ไหม นะเพราะนั้น อนามัยเจริญพันธุ์ก็คือการดูแล สุขภาพตนเองตั้งแต่ เนี่ยปฏิสนธิตั้งแต่เกิดจน ตายสิครับ จนตายนะไม่แก่แก่ก็ต้องตาย อ่า อ่า อ่าทีนี้เรามาดู วัยนี้ ใช้ได้หรือเปล่าเอ่ย น่าจะใช้ได้ อ่าใช้ได้ อ่าสรุปเลยง่ายๆจะได้ไม่เสียเวลาตรงนี้นะ เนี่ย เราแบ่งเป็นห้า กี่วัยทั้งหมดกี่วัย พัฒนาการมนุษย์เจริญเติบโตกี่วัย กี่วัย มันจะแปดมันนับอะไรตรงนี้ในรูปอ่ะ ห้าวัยก็จดไปแล้วห้าวัยแล้วมันนับอะไรตรงนี้แปดเก้าอะไรเงี้ย เนี่ย วัยทารกยังนอนตะแคงอยู่นี่เห็นไหม อ่าวัยทารกแล้วก็วัยเด็ก แค่นี้ วัยรุ่น เนี่ยวัยรุ่นเนี่ย วัยผู้ใหญ่พ่อแม่เราแล้วก็วัย ชราเออเห็นไหม เห็นยังวัยชราไม่เห็นดูที่อ่าเห็นแล้ว วัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่และ วัยชรา อ่าได้แล้วนะ ดูต่ออีกนิดหนึ่ง การ เจริญเติบโตเริ่มจากการเกิดของมนุษย์ ตั้งแต่หลังจากปฏิสนธิแล้ว คือสิ่งที่มีชีวิตแล้วล่ะ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่มีชีวิตแล้ว เพราะโครโมโซมของแต่ละคนเนี่ย จับคู่กันแล้วดึงตัวกันแล้ว พอดึงตัวแล้วเกิดแล้ว เป็นเพศแล้ว เพศชายเพศหญิง นะ บางคนพอ พอรู้ตัวว่าตั้งท้องแม่บางคนนะโอ้โหดีใจแต่ยังไม่รู้ว่าเพศชายเพศหญิงนะพอมาระยะหนึ่งก็อาจจะไปอุลตราซาวด์ว่าเป็นเพศชายเพศหญิง พอคลอดออกมาก็แน่นอนว่ารู้ว่าเพศชายเพศหญิง นะ อ้าวนักเรียนภูมิใจเปล่า ที่ เกิดมาเป็นชีวิตเป็นตัวตนที่ได้เรียนหนังสือนะแล้วก็ภูมิใจในตนเอง พอใจไหมเกิดเป็นผู้ชาย นักเรียนหญิงพอใจตนเองไม่ได้เกิดเป็นผู้หญิง ถ้าใครไม่พอใจคือคนนั้น เบน เบี่ยงเบนทางเพศ หนูอยาก เป็น อ่าต่อไป มาดูการเจริญเติบโตของพวกเรานิดหนึ่งมองตัวเราเองว่าเราโตแค่นี้ สูงเท่าไหร่เนี่ย หนักเท่าไหร่ ก็อยู่ที่การเลี้ยงดูนะอบรมเลี้ยงดูนะ ดูภาพประกอบสักหน่อยหนึ่ง ทีนี้การเจริญเติบโตเราก็เริ่มจากหลังจากปฏิสนธิขึ้นแล้วก็เป็นระยะที่เรียกว่าละระยะไซโกตหรือการเจริญเติบโต นะเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตของเราเนี่ยก็อยู่ที่อยู่ในครรภ์เนี่ยเราก็โตตาม ตามระยะตาม ระยะหนึ่งเดือนสองเดือน สามเดือนสี่เดือนห้าเดือน เก้าเดือนแล้วเคลื่อนออกมานะก็คือที่อยู่ในครรภ์นะ